เพื่อนๆเอจะพามาเก็บต้น radis กันนะคะ คือแบบมันมันต้นสูงมากอะแต่ว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลากินเลยอะไปทำงานตลอดเลย แฟนก็ไม่มีเวลากินเราก็ไม่มีเวลากินลูกก็ไม่กิน เนี่ยเนี่ย ต้นมันสูงแล้วนะเพื่อนๆ ปกติ <laughs> มีดอกด้วยนะ มีดอกด้วย ปกติไม่ให้สูงขนาดนั้น แล้วดูมันไม่หัวมันบางบางต้นก็หัวลีบไปแล้ว บางต้นไม่มีหัวเลย เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนต้นไหน ต้นนี้ไม่สูงเท่าไหร่ ต้นนี้ไม่สูงเท่าไหร่ หัวมันขึ้นมาสิ เออ มันแก่แล้วนะ มันแก่ เนี่ยเอเก็บแล้ว เอเก็บมาได้ ห้าหกต้น ที่จริงถ้ามันขึ้นกำลัง งามๆอ่ะจะประมาณ กี่เซนนะสักสิบสิบห้าเซนอ่ะ กำลังดีเลย ดูมันแก่แล้วนะเพื่อนๆ มันแก่มากเลย เดี๋ยวให้ดู โอ้แต่อันนี้หัวใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้ยังไม่มีดอก อันนี้ยังไม่มีดอกเพื่อนๆ แต่อันนี้หัวใหญ่ละ หัวใหญ่นะ ถอนให้หมดเลยวันนี้ พรุ่งนี้เอขึ้นบ่ายจะได้กิน แต่อันนี้หัวมันเริ่มแก่แล้วหัวมันลีบลงแล้วล่ะเพื่อนๆหัวมันเล็กลงแล้ว อันนี้ก็ถอนถอนออกไป สลัดก็ยังไม่ได้กินเลยนะคะ ยังไม่มีเวลากินเลยอ่ะ ต้นสลัดต้นนั้นอ่ะสามต้นเหลือสามต้น แต่ก็ยังไม่มีเวลากินเลยเพื่อนๆ เอา radis ก่อนนะ นอกนั้นก็ไม่มีหัวแล้วอ่ะเพื่อนๆ หาหัวไม่เจอไม่มีหัวเลย มีแต่หัวลีบๆอ่ะ ก็ ก็ได้มา ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ใบเยอะมาก ใบเยอะมาก แต่หัวนิดเดียว